สวัสดีค่ะ พบกับคำเงินฟาร์ม Channel นะ อี พี นี้เป็น อี พี ขายของนะคะ เรามีแม่พันธุ์แลนด์เรซเลือดร้อยนะคะ อายุ สี่ เดือนครึ่งนะ มีจำหน่ายนะคะ เราจะจำหน่ายออก สิบ ตัวนะคะ น้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลค่ะ เริ่มต้นตัวละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จะขายภายใน หนึ่ง อาทิตย์นะคะ เพราะว่าหลังจากนี้แล้วหมูจะ ห้า เดือนนะคะ แล้วจะกลายเป็นหมูสาวนะคะ จะขายที่ราคา หมื่นสามพัน นะคะ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถ้าอายุ ห้า เดือนนะคะ ต้องการใส่เงินเนาะช่วงนี้ ก็เลยเอาออกมาขาย สิบ โตค่ะ ถ้าใครสนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามได้นะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า สอง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ค่ะ หรือคำภูเงินฟาร์มเพจนะ แชทมาได้เลยนะคะ นี่คือหมูที่เราขายออกวันนี้นะ เนี่ยค่ะ ตัวละ หนึ่งหมื่น บาท เป็นแลนเลือดร้อยนะคะ สายเบเนาะ แม่มันเป็นเบทาโกนะคะ พ่อเป็นพรชัยอินเตอร์เทรดนะ นี่ค่ะ น้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบ โดยประมาณนะคะ ขาแข้งแข็งแรงดีเราเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เต้านม สิบสี่ เต้าขึ้นจ้า นี่ประมาณนี้ นี่เราเอาเอาออกมาไว้หน้าฟาร์มนะคะ รอคนมารับเนาะ เขาติดต่อมาซื้อหนึ่งตัวก็เลยขายนะคะ มาซื้อซอยในเด้อ ขายออกสิบโตค่ะ ฝ่าวๆมาซื้อกันเนาะ นี่
I need somebody, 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 somebody to hold. It's
ไปส่งบ้านใดคะ
I guess I kinda like the way you numbed all the pain. Now the day bleeds.